รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ รายการอุ่นใจใกล้หมอมาพบกับท่านผู้ชมเป็นประจำที่ช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี กฎหมายเลข สามสิบ นะครับ บ่ายโมงห้าสิบนาทีวันพุธก็จะมาพบกันพร้อมกับติดตามเนื้อหาสาระที่น่ารู้น่าสนใจและได้ประโยชน์ ส่วนในกรณีจะเป็นอะไรบ้างนั้นนะครับ วันนี้มีเคสของสาวน้อยครับ วัย สามสิบ ปี ชอบเล่นกีฬาเป็นชีวิตจิตใจ แต่กีฬาที่ชอบคือชกมวยครับ เดี๋ยวไปติดตามครับว่าเกิดอะไรขึ้น ต่อไปนี้ก็คือการชกมวยจะต้องมีข้อจำกัดบางอย่างหลังจากที่เกิดปัญหาเป็นเหยื่อโรคหัวใจบางชนิด ไปติดตามจากคุณอารยาม่วงไม้วัย สามสิบ ปีครับ
ก่อนหน้านี้น้องไม่รู้สึกอะไรเลยอะค่ะ ก็คือไปทำงานออกกำลังกายได้ปกติเลยค่ะ ก็คืออยู่มาวันหนึ่งก็คือน้องมีอาการใจสั่นค่ะ แล้วก็วูบหน้ามืด มีอาการตาพร่าค่ะ คืนนั้นก็คือมาหาคุณหมอเลยค่ะ แล้วก็แอดมิดเลย คุณหมอก็ตรวจคลื่นหัวใจตรวจเบื้องต้นในส่วนของคลื่นหัวใจอะค่ะ ยังไม่ทราบที่แน่ชัด แล้วก็ให้ติดเครื่องโฮลเตอร์กลับบ้านไปเจ็ดวันค่ะ แล้วก็กลับมาหาคุณหมอให้คุณหมออ่านค่าให้ คุณหมอแจ้งว่าหนูเป็น เอ วี Block เป็นเหมือนหัวใจยืดค่ะ คุณหมอแนะนำว่าน่าจะต้องใส่เครื่องนะ น่าจะต้องผ่าตัด คุณหมออธิบายให้ฟังค่ะว่าไม่น่ากลัวผ่าตัดใส่เครื่องเครื่องก็เล็กนิดเดียวค่ะ ไม่ผ่าตัดน่ากลัวมากกว่าค่ะ เพราะว่าหัวใจเขาจะหยุดทำงานไปตอนไหนเมื่อไหร่ก็ไม่รู้อย่างเงี้ยค่ะ
คนไข้ที่มาด้วยการวูบหมดสติเราก็จะเช็คเลือดโดยทั่วไปว่าผิดปกติอะไรไหมมีคลื่นไฟฟ้าผิดปกติไหมซึ่ง test พื้นฐานเท่าที่เช็คมานะตอนนั้นอะมันปกติดีตัวกราฟคลื่นไฟฟ้าหัวใจพื้นฐานอะมันไม่ได้เจออะไรมันดูปกติแล้วก็ตัวเลือดก็คือปกติไม่ได้มีอะไรที่จะอธิบายอาการวูบหน้ามืดหมดสติของคนไข้เราก็เลยแนะนำว่าเอ๊ะมันอาจจะต้องตรวจเพิ่มเติมนะเพื่อที่จะหาสาเหตุที่แท้จริงว่าเขาเป็นอะไรกันแน่ตอนนั้นแนะนำเป็นการติดเครื่องมอนิเตอร์เพื่อให้ไปตรวจจับอัตราการเต้นว่าเต้นปกติไหมเต้นช้าไปเต้นเร็วไปซึ่งถ้ามันได้กราฟออกมาเนี่ยมันสามารถช่วยในการวินิจฉัยได้ว่าคนไข้มีความผิดปกติเรื่องการเต้นของหัวใจจริงหรือเปล่าหลายเนี้ยพอเราติดเครื่องมอนิเตอร์เข้าไปเสร็จเราก็ตรวจเจอว่าเขามีหัวใจเต้นผิดปกติก็คือเต้นช้ามันจะมีช่วงที่เต้นปกติแต่บางช่วงมันก็จะไม่ทำงานช่วงที่ไม่ทำงานเนี่ยทำให้คนไข้เขาเกิดอาการวูบสมมุติถ้าเกิดว่า หัวใจเต้นยืด คือถ้าเราประเมินแล้วว่ามันมันยืดแบบน่ากลัวมากจะต้องใส่เครื่องกระตุ้นหัวใจ เราก็สามารถมีทีมที่จะเข้ามาใส่เครื่องกระตุ้นหัวใจได้เลย คือเราจะประเมินเป็นเคสเคสไปค่ะ บางเคสเนี่ยรอได้ อย่างของคุณอารยาเนี่ยมันมาเป็นบางช่วง แล้วการยืดของหัวใจจากกราฟเนี่ยมันเป็นชนิดที่ความรุนแรงในระดับหนึ่ง แต่ถ้าสมมุติว่าตรวจเจอว่ามันเป็นการรุนแรงแบบที่ระดับรุนแรงมาก อันนั้นน่ะเราก็จะใส่เครื่องทันที ซึ่งก็สามารถทำได้ทันทีเลย คนที่มีการผิดปกติไม่ว่าจะเป็นวูบหน้ามืดหรือว่าเหนื่อยง่ายหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งอาการพวกเนี้ยมันเป็นอาการที่ไม่ได้จำเพาะ อาการมันคืออาการแสดง แต่เราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเรามีโรคไหม ดังนั้นเมื่อมีอาการเนี่ยมันอาจจะเป็นอาการเตือนเริ่มต้น ก็แนะนำว่าให้เข้าโรงพยาบาลมาเพื่อตรวจ อย่างน้อยๆเนี่ยตรวจโดยแพทย์ แล้วก็อาจจะมีการทำเทสบางอย่างเพื่อประกอบว่าร่างกายเราอะยังปกติไหม ดีกว่าปล่อยให้มันไม่ได้ตรวจแล้วเกิดเป็นอะไรมาก
รายการอุ่นใจใกล้หมอยังมีรายละเอียดเพิ่มเติมในเรื่องของการบำบัดรักษาที่ใช้เทคโนโลยีก้าวหน้าเช่นกัน คุณหมออภิชัยโภคาวัฒนา จะมาให้ความรู้ในเรื่องนี้ในเบรกต่อไปเป็นเรื่องที่น่าสนใจเพราะ ผู้ป่วยอายุเพียง สามสิบ ปีเท่านั้น แล้วออกกำลังเป็นประจำด้วย แต่เหตุใดจึงเกิดอย่างนี้ขึ้นมา พักสักครู่เดียวครับ ไปติดตามกันครับว่าคุณหมออภิชัยมีรายละเอียดในเรื่องนี้อย่างไร โดยเฉพาะยิ่งท่านที่อายุยังน้อย ถ้าเกิดปัญหาอย่างนี้จะต้องมีวิธีปฏิบัติหรือมีความรู้ที่จะรับมือกับเรื่องนี้อย่างไร คุณหมออภิชัยพร้อมให้ข้อมูลครับ
ปัจจุบันเองเนี่ยกรณีที่หัวใจเต้นช้าที่เกิดจากทางเดินไฟฟ้าหัวใจเริ่มมีปัญหาเสื่อมลงหรือทำงานได้ไม่ดี กลุ่มเหล่านี้ปัจจุบันการรักษามีวิธีเดียวเลย ก็คือใส่เป็นเครื่องกระตุ้นไฟฟ้าหัวใจแบบถาวร ภาษาอังกฤษเราก็เรียกว่า pacemaker นั้นปัจจุบันกรณีหัวใจเต้นช้าที่ไม่มีเหตุแก้ไขได้เนี่ยเกือบทุกรายจบลงด้วยการใส่ pacemaker เกือบหมด ชนิดของเครื่องกระตุ้นหัวใจครับปัจจุบันเนี่ยถ้าเราแบ่งง่ายๆจะมี สอง กลุ่ม กลุ่มแรกเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่มาตรฐานเลยที่เราใช้กันทั่วไปเขาเรียกว่าเป็นเครื่องกระตุ้นหัวใจแบบที่มีสาย หลักการทำงานก็คือจะมีเครื่องตัวหนึ่งที่เป็นวงจรไฟฟ้า แล้วก็จะมีสายนำสัญญาณเข้าไปที่หัวใจ ซึ่งโดยทั่วไปเวลาเราใส่เครื่องแบบนี้เราก็จะฝังไว้บริเวณผนังหน้าอก หลังจากนั้นก็จะมีสายนำสัญญาณที่เราวางไปตามหลอดเลือดเข้าไปที่หัวใจ ตัวสายนำสัญญาณเนี่ยก็จะมีหน้าที่รับส่งสัญญาณไฟฟ้าหัวใจ แล้วก็สื่อสารกับตัวเครื่องที่เราฝังไว้แบบที่สองเนี่ยเป็นอันที่มันใหม่ขึ้นมาอีกเขาเรียกว่าเป็นเครื่องกระตุ้นหัวใจแบบที่ไร้สาย ตัวเครื่องเองมันถูกออกแบบมาให้มีขนาดเล็กประมาณแคปซูลยาเลยครับแล้วก็เวลาใส่เนี่ยเราก็จะฝังไว้ในหัวใจเลยโดยตรงเลยนั่นก็คือมันก็ไปอยู่ในห้องหัวใจเลย ตัวมันก็จะรับรู้จังหวะการเต้นหัวใจ คือเวลาเต้นช้าปุ๊บเครื่องก็จะทำงานกระตุ้น คือฟังก์ชันหลักๆเนี่ยก็จะเหมือนกับเครื่องกระตุ้นหัวใจแบบมีสายเลย แต่ว่ามีขนาดที่เล็กกว่าแล้วก็เข้าไปอยู่ในห้องหัวใจเลย โดยทั่วไปนะครับสำหรับหัตถการใส่เครื่องกระตุ้นหัวใจแบบมีสายปกติแล้วก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงแล้วแต่ว่ายากง่ายแค่ไหนเขาเรียกเป็นผ่าตัดเล็กความเสี่ยงต่ำโดยทั่วไปก็ไม่ต้องดมยาสลบด้วย ถ้าเราจะทำฝั่งนี้ก็ฉีดยาชาบริเวณที่ทำเท่านั้นเอง แล้วก็ระหว่างทำเนี่ยก็คนไข้ตื่นรู้ตัวคุยกับเราได้ โดยทั่วไปนะครับเราจะให้อยู่ในโรงพยาบาลต่อประมาณ หนึ่งถึงสอง คืน คืนแรกเนี่ยเราก็จะดูพวกภาวะแทรกซ้อนว่าเกิดหรือเปล่า ซึ่งปัจจุบันเนี่ยโอกาสเกิดค่อนข้างน้อยมาก ในวันต่อมาจะมีการตรวจเช็คการทำงานเครื่อง นั่นคือเราต้องมั่นใจว่า ก่อนคนไข้กลับบ้านตัวเครื่อง pacemaker ที่เราใส่เนี่ยมันทำงานได้เหมาะสมหรือยังเครื่อง pacemaker เองเนี่ยกับแต่ละบุคคลเนี่ยเวลาที่เรา setting หรือปรับเครื่องมันไม่เหมือนกันนั้นเราก็จะอิงตามกิจกรรมเขาอิงตามการใช้ชีวิตของเขาและปรับให้มันเหมาะสมกับตัวคนไข้อย่างคนไข้เราเนี่ยเป็นคนค่อนข้าง active มากเลยมีกิจกรรมเล่นมากมายเลยอันนี้เราก็จะต้องปรับชีพจรสูงสุดของเครื่องให้มันเร็วขึ้นไปอีกเพื่อชดเชยให้มันเหมาะสมกับตัวคนไข้แต่ว่าหลายๆอย่างอาจจะต้องเปลี่ยนนะครับเช่นในช่วงสามเดือนแรกเองเนี่ยกิจกรรมบางอย่างที่มันต้องมีการขยับแขนเยอะชกมวยอะไรเงี้ยตีแบดตีกอล์ฟคืออาจจะต้องงดเว้นก่อนแต่ถ้าหลังสามเดือนไปแล้วเนี่ยส่วนใหญ่สายมันจะเริ่มยึดติดเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายแล้วเขาเรียกว่ามันมีพังผืดมารัดรอบแล้วพวกเหล่านี้มันไม่ค่อยเคลื่อนแล้วดังนั้นพอพ้นสามเดือนไปแล้วเนี่ยกิจกรรมที่มันเริ่มเขาเรียกว่าเริ่มมีความรุนแรงขึ้นอีกหน่อยสามารถออกได้วิ่งได้ว่ายน้ำได้คุณหมอทุกท่านเวลาใส่เครื่องกระตุ้นหัวใจเนี่ยเราอยากให้คนไข้กลับไปใช้ชีวิตได้เหมือนปกติโดยที่ไม่ต้องมานั่งกังวลเรื่องหัวใจเต้นช้าอะไรแบบนี้อีก
แน่นอนอยู่แล้วค่ะว่าหลังผ่าตัดก็ต้องดีกว่าอยู่แล้วค่ะเพราะว่าตอนนี้หนูมีเครื่องมา backup แล้วค่ะใช้ชีวิตเหมือนปกติเพียงแค่ว่าเออยังไม่ได้กลับไปออกกำลังกายหนักเหมือนเดิมทั้ง weight ทั้ง cardio เลยค่ะก็รู้สึกว่าเครื่องก็ทำงานดีนะคะหนูนั่งอยู่อย่างเงี้ยค่ะบางทีเครื่องเขาก็จะกระตุกตึ๊กตึ๊กรู้สึกได้ค่ะทุกคืนก่อนนอนนะคะรู้สึก
อันตรายมากในเรื่องนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมที่มีวัยประมาณนี้ก็อย่าประมาทนะครับอาจจะเป็นเหยื่อโรคหัวใจก็ได้อย่างในกรณีของคุณอายานี่ก็ถือว่า เป็นมาแต่กำเนิดไม่ใช่เพิ่งมาเป็นเพราะฉะนั้นอาจจะซ่อนอยู่เมื่อไหร่ก็ได้นะครับแล้วมันก็ออกฤทธิ์ขึ้นมาโดยที่เราไม่รู้ตัวก็ด้วยความเป็นห่วงจากโรงพยาบาลสุขุมวิทและรายการอุ่นใจใกล้หมอขอขอบคุณที่ติดตามรายการของเราในวันนี้พบกันใหม่ในวันพุธต่อไปที่ช่องเก้า เอ็ม คอท เอช ดี บ่ายโมงห้าสิบนาทีวันพุธวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ